วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในตอนนี้คือบรรยากาศการ ตักบาตรพระสงฆ์ที่เป็นพระนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่มา ฉันภัตตาหารเพลภายในอาคาร บวกอาคารหอฉัน เจ็ดสิบสอง ปีพระวิสุทธาธิบดี ซึ่งมีพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรธีราจารย์ ศาสตราจารย์ดรอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้เป็นประธานรับอาหารบิณฑบาต และในวันนี้พระเดชพระคุณพระเทพวชิรสารบัณฑิต รองศาสตราจารย์ดรรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัยก็ได้มาร่วม ตักบาตร พระสงฆ์ นิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ไปพร้อมกันแล้วก็พร้อมด้วยผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์ แล้วก็คณบดี คณะครุศาสตร์ ได้มาร่วมตักบาตร พระสงฆ์ที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
เชียงราย เชียงรายหนาวน้อยกว่า
<laughs>
มี
วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับ ก็วันนี้ นิสิตอาจจะน้อยนิดหนึ่งนะครับ แต่โดยปกติก็ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย รูปนะครับ วันนี้อาจจะจำนวนน้อย เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ เริ่มในการ ปิดภาคการศึกษาหลังจากที่สอบเสร็จแล้ว แล้วก็ใกล้งานสำคัญของมหาวิทยาลัย ก็คือพิธีประสาทปริญญา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีขึ้นในวันที่ หก เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พระจะหมอนจะขายแต่ไม่รู้จะไปไหน
เป็นวันเสาร์
ทองนะ ได้ทองเนี่ยต้องเอาไปขายก่อนนะถึงจะได้เงิน ถูกป่ะพวกเรามาถวายข้าวสารด้วยกัน ข้าวสารเชียงราย เชียงรายไม่หนาวเท่านี้นะเชียงรายไม่หนาวเท่าอยุธยา
เดินดูทั้งหมดเลย
สวัสดี
ไอ้เรื่องใหญ่ๆวิปัสสนา ที่เขาไปถวายคณะหรือยัง
หนังสือเหรอ
หนังสือ
ไม่มีแล้ว ของงานใครนั่นเอง
ของ เอ่อ นวองคุลี
เนี่ย
อาจารย์เจ้าคุณได้หรือยัง
จาก
อยาก
แต่ของ
ดังนั้น
ของคณะห้าเขาพิมพ์แล้วนะของหลวงพ่อโชฎกวิปัสสนาเล่มใหญ่ ของหลวงพ่อโชฎกเล่มขนาดนี้วิปัสสนาเล่มใหญ่
อาจารย์เจ้าคุณยังไม่ได้หรอก
นะ
ก็ทำบรรลุทางทาง
โยม โยมป้าเสียครับท่านสงวนสถาบัน
ที่ไหน
ที่ที่อุดรที่อุดรครับ ท่านสงวนที่บ้านเดียวกันกับพระครู ชัยวิชิตวัดนาคปกครับ เอาเอาอัฐิไว้ที่นั่นครับ
นึกว่าเป็นคนเชียงใหม่ พระบาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิตของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน และตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันได้พระราชทานปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สิบเก้าล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบบาทเจ็ดสิบสตางค์ ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักไทยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาลเทิน His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว Is graciously devout to offer food to monks, administrators, lecturers, staff, and the students of Mahachulalongkorn Raja Vidyalaya University. Lamsai Sub-District, Wang Noi District, Phra Nakhon Si Ayutthaya Province. From the twenty-first November two thousand twenty-one up to the present. And from the beginning up to the present, donate nineteen millions nine hundred thousand sixty-four thousand seven hundred thirty baht seventy satang grand totally. Humbly rejoice in the royal merit with the grateful feeling in the incomparable royal grace, and humbly wishes Majesty the King's a great protection of the Triple Gem and uncountable force of arms. May His Majesty the King ever prosper with the procurate blessings, be esteemed and revered for the Kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. วันนี้มีคณะท่าน เจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ บนหอฉันแห่งนี้โดยเสด็จพระราชกุศลสิบคณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระเทพวัชรสารบัณฑิตรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา มจรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสิต พระ ปลัดวินัยวัฒน์ธนงศักดิ์กตสาโรเจ้าอาวาสวัด ร่อง เสือเต้นจังหวัด เชียงราย นาง ขวัญเรือนแก้ววิจิตร ดรไพรัตน์รักษาศักดิ์นายชัชวาลแก้วกระจาย นางนิพาพรรักษาศักดิ์ วันนี้นำข้าวสารจำนวนหนึ่งตันนะมาถวายพระสงฆ์และรับเป็นเจ้าภาพถวายข้าวสารตลอดเดือน พฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะที่สองนางอุบลรัตน์ พงแตงและครอบครัววันนี้ถวายกล้วยหอมทองสิบหวี ขนมเบื้องลูกเต๋าห้าโหลนะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ พันเอก เสวตพงแตงผู้เป็นบิดา คณะ ที่สามพระครูสุธีกิติบัณฑิตรองศาสตราจารย์ดรพระครูสุธีกิติบัณฑิตผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์ และเจ้าหน้าที่ของสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์นะทำบุญครบในโอกาสครบ สี่สิบหก ปีสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์ถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร สามหมื่น บาท ตลอดเดือนพฤศจิกายน คณะที่สี่คุณดวงใจแซ่ลิ้มพร้อมได้ครอบครัวบริจาค สองหมื่นเก้าพัน บาทตลอดเดือนพฤศจิกายนอุทิศส่วนกุศลให้กับ คุณเทียงห้องแซ่ลิ้ม คณะที่ห้าแพทย์หญิงอนุชนาปิยาวรานนท์และคณะศิษย์ บริจาค หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดเดือนพฤศจิกายนอุทิศส่วนกุศลให้กับอาจารย์มาวรัตนัทอัศกุลโกวิท คณะที่หกคุณรามภัคพงษ์ชัยพรหมเมธคุณพรธิดานีจิรากุละกุลระวีพัฒน์ เด็กชายวงพิทักษ์ชัยพรหมเมธบริจาค ห้าพัน บาทตลอดเดือนพฤศจิกายนทำบุญอุทิศส่วนกุศลกับพระพิฆเนศและเทวดาประจำตัว คณะที่เจ็ดคุณแม่ชีทองสุขนามเจศรีพร้อมด้วยคณะศิษย์ <coughs> บริจาค สองหมื่น บาทตลอดเดือนพฤศจิกายนทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ ท่านอดีตประธานสงฆ์ฮ่องกงนะท่านเป็นอนุบกกกวง และน้อม อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง บิดามารดาและบิดามารดาผู้ล่วงลับ คณะที่แปดคุณวีรยุทธ์วานิกมนันท์คุณสายฝนเหลาสะอาด <coughs> บริจาค ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตลอดเดือนพฤศจิกายน คณะที่เก้ามูลนิธิโพธิวรรณาโดยดรแม่จินนัทยวันเปรมสกุลประธานมูลนิธิโพธิวรรณาและคณะศิษยานุศิษย์ บริจาค หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดเดือนพฤศจิกายนและคณะที่สิบคุณแม่ผ่องศรี นางพัฒนาศรีนางสาวโชติสาชยันบุญเรือพลเรือตรีหญิงสุชาวดีจาตวัดและพระสิริชัยพัฒโก บริจาค หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดเดือนพฤศจิกายน Today, apart from the loving kindness and compassion of King Rama the Tenth, we have ten groups of the supporters who come to give the contribution to the fund, starting by King Rama the Tenth as follows. The first one, Associate Professor Doctor Prathep Vachira Saramandit, the Vice Rector for Planning and Developing Affairs of M C U, and uh, along with the พระปลัดวินัยวัฒนงศักตาสโร the Abbot of วัดร่องเสือเต้นเชียงราย Province Missus ขวัญ Missus ขวัญเรือนแก้ววิจิตร ด็อกเตอร์ไพรัตน์รักษาศักดิ์ มิสเตอร์ชัชวานแก้วกระจาย and Missus นิพาพรรักษาศักดิ์ Uh, today have brought one thousand kilograms or one tons of the rice to us, and also uh, say in um, advance to uh, donate the rice throughout from the month of November to the month of December two thousand twenty-five. The second group, uh, Missus Ubon Rat Pong Tang, and along, along with her family, today have brought many kinds of the land to us to dedicate the money to Colonel Sweet Sawet Pong Tang, who passed away. The third group, Associate Professor Doctor Prasuthi Kiti Bandit, the Director of <clears throat> Buddhist Research Institute of M C U, along with the staff, on the special occasion of the uh, sixty-four anniversaries of establishment of the institute, donate thirty thousand baht throughout the month of November. The first group, คุณดวงใจแซ่เลี้ยง along with her family, donate twenty-nine thousand baht throughout the month of November to dedicate the merit กับคุณเตียกิมอเทียงฮงแซ่เลี้ยง who passed away. The fifth group, Medical Doctor Anuchana Piyavalun, along with the uh, followers of Master Maharatana Sakun Kovid, donate fifteen thousand baht throughout the month of November to dedicate to the Master. The sixth group คุณรามพระกพงษ์ชัยพรหมเมธคุณพรธิดานีจิราคุณลวีพัฒน์ The Boy วงพิทักษ์ชัยพรหมเมธ donate five thousand baht throughout the month of November. The seven group แม่ชีทองสุขนามเจตี along with the followers donate twenty thousand baht throughout the November to dedicate the merit to Venerable Kok Kwang, the late president of the Hong Kong Sangha, and to dedicate the merit to the Queen Mother. The eight group คุณวีรยุทธ์วานิกมลนันท์คุณสายฝนเหล่าสะอาด donate five thousand nine hundred ninety-nine baht throughout the month of November. The nine group Pothiwana Foundation led by Doctor แม่จินตยวันเปรียงสกุล the President of the Foundation and her followers donate fifteen thousand baht throughout the month of November.
The ten group คุณแม่ผ่องศรีมิตรสิทธิพัฒนศรีมิตรโชติสาชยันบูรณ์ เรียแอดมิราสุชาวดีจาตวัดแอนพระสิริชัยพัตโก donate twelve thousand บาท throughout the month of November. From now we are ready concentrate our mind to the blessing today all in Pali language together. อันนั้นละพรอุทิศกุศลจากเจ้าสงฆ์พระสงฆ์แยกความเป็นภาษาบาลีในเบื้องต้นน้อม อุทิศพระราชกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและตั้งจิตปรารถนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองยมสุขสืบต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิจจตุ สเพปุเรนตุสังกปา จันโตปนรโสยะธามณิโชติรโสยะธา ยันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตราย สุขีเทกายุโกภวสาเบียนติโยวิวัต หโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย อายุโกภวสาเบียนติโยวิวัจจันตุสัพพะโร วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ยุโกภวะอภิวาทนาเสียเลนสเนจังวุตตาปัจจัย จัตตารโอธรรม วาตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอัตตาสิเม อากาสิเม ยานติเมน จะเมเปตานังตากินังตาจาปัว กัตตมโนสลังนายรวนนางวาโสโกวาย วันยามปริเทวนานาตังเป็นตานามาตายะเอ เทียนตันติยานตโยอายันจักโกตากินาเทียนาสัง พิสุปเตติตาเตียกราตังอิตายานสัต นัสโสอุปกาปฏิโสยาติตาม ยาอายังนิตานสิโตเปตานปุจานจักตาอุลารัง จะเบียกวนมโนปฏินางตัวเออิปุญญังอนาปการเตียมภวตุ พมังกลังราการตุสาปเทวะ สัมปพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุภวตุสัพพมังคลังราการตุสัพพเทวะ สัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสติ ภาวันตุเตปฏิสังขายโยนิโสเป็นดับ ตังปฏิเสวามิ เน วันตวายานมัตายานมันดนายานวิปัสสนายะ ยาวาเทวาอิมันสกายาสติติยายาปนาย ติยาพรหมจริยานุกายะ เพียนติปุรานันจะเวทนังปฏิอังกามินาวัน ทนังนาอุป เทสา มิ ยาตราจะเมภเวนสติอนวัจตาจะ สุวิอารโจ ติปทากินังปทากินังมโนกรรม ปเนติเตปทากินาปทา นิกัตตวานลพันตาเต ป ทากิเน
สาธุขอเรียนเชิญทุกท่านกราบพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เดี๋ยวคุณก็ มารับหนังสือกัน
โอ้เล่มใหญ่มากเลย ใครเขียนนะท่านเจ้าคุณ
ยกบาตรยกบาตรน้ำมนต์ออกมา ถ่ายถ่ายถ่าย ครับเดี๋ยว มันเกะกะ กะ
มา ในวันครับเรามาเราถวายข้าวสาร
เอาประเคนข้าวสารต่อ
เชียงรายครับ
เอาไข่เจี๊ยบ
พฤศจิกาธันวาได้
เป็นข้าวสารที่ถวายมาจากจังหวัดเชียงรายโดยพระเดชพระคุณพระเทพวชิรสารบัณฑิต เป็นผู้แทนในการถวายในครั้งนี้จำนวนหนึ่งตันครับ
ไม่รู้ว่าอาจารย์หมดไปฉันที่ไหนกัน